บ้านสมุนไพรสวัสดีค่ะ วันนี้บ้านสมุนไพรมีสาระดีๆนำเสนอ ก่อนที่จะไปฟังสาระดีๆ ช่วยกด ซับสไครบ์ กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ ชาเขียวช่วยลดน้ำหนักได้จริงถึงเจ็ดกิโลต่อหนึ่งเดือน เร่งการเผาผลาญคูณสาม สำหรับสาวๆหลายคนที่ปรารถนาอยากจะลดน้ำหนัก เพื่อให้มีรูปร่างเพรียว จึงสรรหาวิธีลดน้ำหนักหลากหลาย เพื่อใช้ลดน้ำหนักให้สำเร็จ ในวันนี้ชาเขียวก็จัดเป็นอีกตัวหนึ่งที่ช่วยลดน้ำหนัก ที่ได้รับความนิยมไม่น้อยกว่า ลองเรามาดูกันนะคะ ว่าชาเขียวจะลดน้ำหนัก อย่างไร สาระสำคัญในชาเขียวที่ช่วยลดน้ำหนักได้ผล คาเทชิน เป็นสารฟินิโพลีฟีนอลที่มีอยู่ในไวท์ช็อกโกแลต ผักผลไม้ ซึ่งสารตัวนี้จะให้รสชาติขมที่ปลายลิ้น เป็นผลมาจากสารตัวนี้นี่เอง โดยสารนี้จะมีส่วนช่วยในการเผาผลาญไขมันในร่างกาย หากเราได้รับสารอาหารเหล่านี้ในทุกๆวัน ก็จะช่วยทำให้การลดน้ำหนักเป็นไปได้ง่าย น้ำหนักตัวลดลงได้อย่างรวดเร็วนั่นเอง คาเฟอีนในชาเขียวก็มีสะมีสารคาเฟอีนเช่นกัน โดยมีสรรพคุณกระตุ้นการทำงานของเนื้อเยื่อ ทำให้อุณหภูมิของร่างกายสูงขึ้น จึงทำให้ร่างกายเกิดการเผาผลาญพลังงานมากยิ่งขึ้น การดื่มชาเขียวร้อน จะช่วยทำให้น้ำหนักตัวลดลงได้อย่างเต็มที่ วิธีการชงชาเขียว การชงชาเขียวหนึ่งแก้ว จะมีสารเคเทชิน อยู่ประมาณ แปดสิบ กรัม จากการศึกษาวิจัยพบว่า หากเราดื่มชาเขียววันละ สี่ถึงห้า แก้วต่อวัน ในเวลาหนึ่งเดือน เราสามารถลดน้ำหนักได้มากถึง เจ็ด กิโล สำหรับผู้ที่ร่างกายเต็มไปด้วยไขมัน ลองเอาวิธีนี้ไปทำกันดูนะคะ จะได้มีรูปร่างที่ผอมเพรียวได้อย่างชัดเจนค่ะ